แนวคิดการลงทุนแบบยั่งยืนนะคะ ถือว่าอยู่ในกระแสอยู่ขณะนี้เลยค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะกองทุนบัวหลวงค่ะ ก็เตรียมที่จะขาย IPO นะคะ กองทุนเปิดบัวหลวงยั่งยืน หรือว่า B-SIP ค่ะ ส่วนรายละเอียดของกองทุนจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เราไปพูดคุยกับพี่เสกกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่เสก
สวัสดีครับออม
พี่เสกคะแนวคิดในเรื่องของการลงทุนอย่างยั่งยืน หรือว่า sustainable investment เองเนี่ยนะคะ มันมีจุดเริ่มต้นมายังไงอะคะ
คือมันเป็นแนวคิดที่มีการผสมผสานกันระหว่าง2เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของกระบวนการลงทุน การหาธุรกิจ การหากิจการ แล้วก็มุมมองเรื่องการเติบโตเพื่อเรื่องของผลตอบแทน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทราบกันดีในมุมของการลงทุนแล้ว แต่ว่าเราจะผนวกในเรื่องของการจัดการการดำเนินงานเรื่องสิ่งแวดล้อมสังคมธรรมาภิบาลต่างๆเข้าไปด้วยครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้รูปแบบของการลงทุนเนี่ยมันจะมีการคัดเลือกกลุ่มหุ้นขึ้นมาเป็นเฉพาะกลุ่มหนึ่งนะครับและรูปแบบการลงทุนเราก็คาดหวังการเติบโตเพราะเราเชื่อว่าบริษัทจัดการต่างๆที่ให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้คือบริษัทจัดการที่จริงใจต่อผู้ลงทุนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตสร้างผลตอบแทนในระยะยาวได้นะครับเพราะฉะนั้นผลของการลงทุนแบบนี้มันจะทำให้เกิดผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวจากการลงทุนนะครับผนวกกับการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าลดผลกระทบเชิงลบต่อพวกสิ่งแวดล้อมสังคมอะไรต่างๆด้วยครับ
ค่ะพี่เสกจริงๆแล้วด้วยแนวคิดเนี่ยที่มันกลายมาเป็นที่นิยมมากขึ้นนะคะมันเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งอะหลายๆประเทศเขามีการสนับสนุนมีนโยบายออกมาเพื่อสนับสนุนเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็รวมไปถึงการลงทุนแบบยั่งยืนอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็จะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะเรื่องนี้เราก็ทราบกันดีมันไม่ต้องถกเถียงกันว่าการสนับสนุนเรื่องสิ่งแวดล้อมการลดมลพิษเป็นเรื่องดีหรือเปล่ามันชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่หลายๆประเทศเนี่ยแสดงความจริงใจแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับอย่างเช่นของประเทศสหรัฐอเมริกานโยบายของยุครัฐบาลไบเดนเนี่ยก็ชัดเจนว่า4ปีนี้เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ชัดเจนก็คือการประกาศว่าจะลดเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนเป็นศูนย์นะครับของหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีหรือยุโรปเนี่ยก็ตั้งเป้าว่าปี 2050 ก็จะลดให้เป็นศูนย์นะครับจีนเองซึ่งเป็นประเทศใหญ่นะครับแล้วก็มี จำนวนประชากรจำนวนเมืองมากในการจัดการตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าจีนเองเขาก็มีเป้าเหมือนกันปี 2060 นะครับแล้วก็ในระยะสั้นแผน 5 ปีของจีนเองเนี่ยตั้งแต่คศ 2021 ถึง 2025 เองจีนเขาก็ตั้งเป้าที่จะสนับสนุนเรื่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นก็อยู่ในแผนนโยบายซึ่งน่าจะเกิดผลอย่างรูปธรรมในระยะสั้นด้วยจะเห็นว่าทุกๆประเทศเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากครับ
พี่เสกจุดเปลี่ยนที่มันเป็น game changer เลยที่ทำให้sustainable เนี่ยมันมีคนหันมาสนใจมากขึ้นด้วย มันเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีที่มาช่วยทำให้ต้นทุนมันลดลงด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะน่าจะเป็นตัวที่เห็นภาพได้ง่ายที่สุดเนี่ยเรื่องของพลังงานหมุนเวียนเนี่ยสำคัญ เราพูดถึงพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมกันมานานมากแล้ว แต่ถามว่าทำไมมันเพิ่งมาจริงจังหรือมันมาเกิดขึ้นในช่วงหลังๆเนี่ยเนื่องมาจากว่าเรื่องพวกนี้จิตแต่เดิมเนี่ยต้นทุนมันไม่มีต้นทุนเรื่องของการได้มาซึ่งพลังงานเนี่ยมันต่ำ ถูกไหมเพราะมันเป็นเรื่องของแดดเรื่องของลมเรื่องของอะไรอยู่แล้ว
อืมค่ะ
แต่หลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากสภาพแวดล้อมภูมิอากาศมันไม่เหมาะสม อย่างยุโรปเองเนี่ยเขาสามารถทำเรื่องพลังงานลมได้ดี แต่ถามว่ามันเพิ่งมาบูมมาเอฟเฟกจริง ๆ ก็เนื่องมาจากเรื่องของต้นทุน เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยนะครับทำให้ต้นทุนต่างๆ ในเรื่องของพลังงานแสงแดดพลังงานลมเนี่ยลดลงเยอะมาก พลังงานแสงแดดเนี่ยนะครับ เรียกว่าต้นทุนลดลงประมาณสัก 80%ได้ในรอบ 8 ปีที่ผ่านมานะครับ
อืม อ๋อแบบ
แล้วก็พลังงานลมก็ลดลงมาประมาณสัก40กว่าเปอร์เซ็นต์ในรอบ 8 ปีที่ผ่านมา อย่างเงี้ยครับ หรือว่าเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเราจะพูดถึงตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ต้นทุนของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยลดลง 80-88%ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นกระแสบูมในเรื่องของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เกิดบูมแล้วก็ธุรกิจ
ค่ะ
แต่เดิมธุรกิจมันมี concept ที่ดีแต่ในแง่ธุรกิจมันเป็นไปไม่ได้เพราะต้นทุนมันสูงพอต้นทุนมันลดลงมาถึงปัจจุบันเพราะเทคโนโลยีเป็นตัวช่วยที่สำคัญเนี่ยมันเลยทำให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นมาได้
อืม
แล้วก็กระบวนการแนวการลงทุนแบบsustainable investing เนี่ยมันเลยเกิดขึ้นแบบเป็นรูปธรรมมากขึ้นในช่วงหลังครับ
ซึ่งกองทุนบัวหลวงเองอะค่ะเราก็มองเล็งเห็นในจุดนี้ใช่ไหมคะเรามีการกำลังที่จะเตรียมออกกองทุนประเภทนี้ด้วยใช่ไหมคะพี่เสก
เราจะตั้งกองทุนขึ้นมากองหนึ่งนะครับ เป็นกองทุนที่ลงทุนในต่างประเทศนะครับ ชื่อบัวหลวง Sustainable Investing Portfolio นะครับ หรือว่าบัวหลวงยั่งยืน เราจะจดทะเบียนเป็น Fund of Fund นะครับ ก็คือลงทุนในกองทุนที่มีอยู่แล้วหลาย ๆ กองที่ลงทุนในเรื่องพวกนี้นะครับ โดยที่เราจะเลือกลงทุนในกองทุนในกลุ่มของบลจหนึ่ง ซึ่งเราดูแล้วว่าเขาเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีความชำนาญในเรื่องของ Sustainable มาก นั่นก็คือบลจพิกเทนะครับ หรือว่า Pictet Asset Management นะครับ
ค่ะ
Fund of Fund ที่เราเลือกเนี่ยโดยโมเดลเบื้องต้นเนี่ยเราจะเลือกกองที่เป็นกองหลักก่อนนะครับกองหลักคือกองที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมในภาพใหญ่ขึ้นมานะครับชื่อกอง Global Environmental Opportunities นะครับชื่อกองนี้จะเป็นกองเรียกว่าเป็นกองหลักที่กอง B-SIP เรียกว่าของเราเรียก B-SIP แล้วกันเนาะ B-SIP จะลงทุน แล้วก็จะมีธีมย่อย
ค่ะ
ซึ่งธีมย่อยที่เราเลือกกันอยู่ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของ Clean Energy นะครับก็เป็นธีมย่อย ปัจจุบันกองธีมหลักเนี่ยจะลงประมาณสัก 75%แล้วก็ธีมย่อย Clean Energy เนี่ยลงประมาณ 25%ในช่วงต้นครับ
ค่ะและในส่วนของการลงทุนต่างๆเนี่ยนะคะเรามันจะมีการกระจายการลงทุนยังไงคะพี่เสกสัดส่วน
ถ้าเราดูนะครับกอง Global Environmental เนี่ยอันนี้เป็นกองหลักนะครับ อันนี้ก็จะมีการลงทุนในเรียกว่าหลายๆคอนเซปต์เรื่องของการดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือ sustainable แล้วกันนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าดูตามพอร์ตที่เอาพอร์ตสิ้นปีที่แล้วละกันอย่าง 31 ธันวาเนี่ยเราจะพบว่ากอง Global Environmental Opportunities เนี่ยนะครับจะมีการลงทุนในบริษัทหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการควบคุมมลพิษเนี่ยประมาณ 14%นะครับการจัดการทรัพยากรน้ำประมาณ 3% การเรื่องของการรักษาป่าแล้วก็เกษตรแบบยั่งยืนเนี่ยประมาณ 6% มีเรื่องพลังงานหมุนเวียนนะครับอยู่ที่ประมาณ 14%แล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้า 5% พอไปถึงกองรองนะครับกองที่เป็นกองเสริมมาอย่างกอง Clean Energy เนี่ยกองนี้จะให้น้ำหนักในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนนะชัดเจนนะครับอยู่ประมาณ 40%แล้วก็เรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ย31%ครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่ากองทุนที่เราไปลงแบบ Fund of Fund เนี่ยมันครอบคลุมเกือบจะทุกส่วนที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่มันเป็น บริษัทที่ลงทุนเนี่ยมันมีทั้งบริษัทที่ทำเรื่องนี้โดยตรงนะครับหรือบริษัทที่ประกอบกิจการและสามารถลดเรื่องของการใช้พลังงานลดเรื่องของการใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองได้อย่างเช่นบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์เกี่ยวกับเรื่องของการทำโมเดลจำลองต่างๆซึ่งพอมันเป็นสามารถทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องไปสร้างของจริงขึ้นมาว่าไอ้โมเดลเป็นตัวอย่างเนี่ยว่ามันจะทำยังไงสร้างทุกอย่างมันอยู่ในคอมพิวเตอร์ขึ้นมาก็เท่ากับเราลดการใช้พลังงานลดการใช้ทรัพยากรลดความสิ้นเปลืองไปได้อย่างเงี้ยก็อยู่ใน
อืมค่ะ อืมค่ะ
concept ที่กองทุนนี้ลงทุนได้เหมือนกันนะครับ
อาก็เป็นการลงทุนกว้างเหมือนกันนะพี่เสกค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ๆก็จะมีบริษัทซอฟต์แวร์บางหลายๆบริษัทที่มี concept ในเรื่องของพวกเนี้ยแล้วก็อยู่ในข่ายที่กองทุนนี้ลงทุนได้ก็จะมีการลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้บอกว่ากองทุนลักษณะแบบนี้คุณจะต้องลงแค่พลังงานลมพลังงานน้ำรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนบอกไม่ใช่มันมีความหลากหลายนะครับหรือว่าบริษัทที่ออกแบบอาคารก่อสร้างตึกในเรื่องของ การดูแลหรือการลดทรัพยากรนะครับดีไซน์ตึกที่เป็นยุคใหม่ๆใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการลดพวกนี้ก็อยู่ในข่ายที่การลดการใช้พลังงาน ลดการใช้พลังงานสิ้นเปลืองนะครับทำให้ลดต้นทุนของอาคารในอนาคตนะครับลดการใช้พลังงานที่จะก่อให้เกิดมลพิษอย่างเงี้ยก็อยู่ในข่ายที่กองทุนนี้จะลงทุนได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันจะมีความหลากหลายมากเพียงแต่ว่าหลายๆบริษัทมันอาจจะยังไม่ใช่บริษัทที่คุ้นหูคุ้นชื่อเราเท่าไหร่นักเพราะว่ามันไม่ใช่
ค่ะ
บริษัทแบบเทคโนโลยีที่เราคุยกันอยู่ทุกวันนี้แต่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีเชิงลึกซึ่ง ในต่างประเทศได้รับความนิยมมากนะครับ
ค่ะต้องขอบคุณพี่เสกมากเลยนะคะวันนี้มาร่วมพูดคุยกันครบถ้วนเลยนะคะเกี่ยวกับการลงทุนแบบยั่งยืนค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะที่สนใจจะลงทุนในกอง B-SIP นะคะเราก็เปิดขายที่สาขาธนาคารกรุงเทพเท่านั้นนะคะก็เริ่ม IPO ค่ะตั้งแต่วันที่1ถึง8มีนาคมนี้ค่ะ